สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปุ้ยในครัวตามกมลอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนทำเมนูง่ายๆค่ะ แต่เรามีวัตถุดิบพิเศษคือไข่ปลาเรียวเซียวได้มาจากแพปูเจ้าประจำปุ้ยพยายามจะสอนเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนทำเมนูอาหารที่ง่ายๆนะคะ ให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของพวกเราในทุกวันนี้ที่เร่งรีบแล้วแม่บ้านสมัยนี้เนี่ยต้องทำงานนอกบ้านด้วย ต้องต้องดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูกด้วย ดังนั้นโจทย์เราคือต้องง่ายเร็ว แล้วก็อร่อยคุณภาพดีสำหรับคนในครอบครัวกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ผัดกะเพราง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือพริกกระเทียมใบกะเพรานะคะ อันนี้ปุ้ยเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพริกตำกับกระเทียมนะคะ ใช้ครกตำนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา อันนี้อาจจะเล็กหน่อยแต่หอมมากๆ เครื่องปรุง น้ำตาล พริกไทย พริกไทยป่น พริกไทยขาวนะคะซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยพอดีปุ้ยผสมไว้อย่างนี้ แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำมันสำหรับผัดอาหาร วันนี้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ วัตถุดิบเอกของเราวันนี้ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ อันนี้ปุ้ยได้ลวกแล้วก็แกะออกจากพังผืดมันเรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกเต็มไว้ ไปลงมือกันค่ะ โอเค เรามาเริ่มผัดกันค่ะ ก่อนอื่น ใส่น้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันพืช วันนี้ใช้น้ำมันปาล์มค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะใส่พริกกระเทียมที่เราตำเข้ากันแล้วลงไปนะคะ เจียวให้มีกลิ่นหอมสักแป๊บนึงค่ะ ใส่วัตถุดิบของเราลงไป ไข่ปลาเรียวเซียว ผัดค่ะ อันนี้ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ ซีอิ๊วเล็กน้อยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เราจะผัดให้มันได้ที่ก่อนนะคะ งวดและชิมรสใช้ได้แล้ว เราจะใส่ใบกะเพราทีหลังค่ะ เราจะไม่อยากให้ใบกะเพราเราสลดมากนะ ปุ้ยจะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ นี่ใบกะเพราปลูกเองก็จะ ใบเล็กๆนิดนึง หอมมากๆเลยค่ะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ เคล็ดลับผัดกะเพราง่ายๆก็ปรุงรสตามชอบนะคะ เราใส่ใบกะเพราทีหลัง เท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังไงปุ้ยรบกวนกด subscribe ช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปุ้ยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แจ้งกันมาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ปุ้ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ